ครับผมสวัสดีครับ สำหรับคำถามที่ พี่น้องทางบ้านถามเข้ามานะครับคุณประยุทธ์นะครับ คุณประยุทธ์ถามว่า เวลาเราถอดแกนซักนะครับเราจะเปลี่ยนลูกปืนหรือตลับลูกปืนหรือยังไงนะครับ ทีนี้ ปรากฏว่าตลับลูกปืนมันติดเสื้อออกมานะครับ ช่วยทำคลิปให้ดูหน่อยว่าเราจะออกยังไงนะครับเพราะว่า ตอนที่เราถอดบางครั้งตลับลูกปืนตัวนี้นะครับมันจะติดเสื้อตัวนี้ออกไปเลยนะครับมันไม่ติดแกนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะติดเสื้อตัวนี้นะครับออกมานะครับ ทีนี้คุณประยุทธ์ถามว่า เราจะออกยังไงนะครับ <coughs> วิธีออกก็ ไม่ยากครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่เข้าใจเอาออกเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาออกให้ดูนะครับว่าออกยากออกเย็นออกแสนเข็ญยังไงนะครับหรือว่าออกง่ายนิดเดียวนะครับทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าออกยากหรือเปล่าประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันต้องติดเสื้อออกมาแน่ๆนะครับเพราะว่าไอ้ตัวด้านบนนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะติดเสื้อออกมาเลยนะครับเนี่ย มันไม่ติดแกนนะครับทีนี้เราก็จะมามองดูว่าออกยังไงดีนะครับทีนี้ผมจะพาออกนะครับตรงนี้ครับเรางัดออกมาแล้วนะครับหลังจากที่เราถอดแกนซักออกมาเราจะทำการเปลี่ยนลูกปืนหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับวันนี้จะมาตอบคำถามว่า ลูกปืนตลับลูกปืนติดเสื้อแล้วทีนี้เราจะออกยังไงนะครับทีนี้ มันก็ง่ายนิดเดียวครับอุปกรณ์ก็มีแค่นี้เองครับ <laughs> มีมาเยอะครับเนี่ยครับเก่ามากนะครับมันใช้งานมานานนะครับเนี่ยหลายปีแล้วครับ ออกไม่ยากครับเนี่ยครับ สำหรับคุณประยุทธ์นะครับหลังจากที่เราถอดน็อตออกมาแล้วเราก็งัดออกมาได้นะครับ ออกมาได้นะครับ ทีนี้หลังจากที่ออกมาแล้ว ตลับลูกปืนจะติดตรงนี้มาเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับ มันจะติดตรงเสื้อนี้มานะครับ มันไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับทีนี้ เราจะเอาออกจากตรงนั้นนะครับ วิธีเอาออกนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ สังเกตดูว่าไอ้ <coughs> ตรงขอบเนี่ยครับขอบตัวนี้ครับ มันจะเป็นขอบ ยึดตลับลูกปืนไว้นะครับเราอย่าให้ไอ้ตัวนี้ <coughs> เนี่ยครับนะครับ เราต้องใช้ไขควงแบนนี่นะครับนะครับเอาไขควงแบนนะครับจับตรงนี้นะครับ จับตรงนี้ครับต่อยตรงนี้ทีต่อยตรงนี้ทีนะครับสองฝั่งนะครับถ้าเราต่อยด้านเดียวปุ๊บมันเอียงครับมันเอียงมันออกยากเลยนะครับ ถ้าเราต่อยข้างนี้ข้างเดียวนะครับมันเอียงพอมันเอียงแล้วมันเบียดพอมันเบียดได้ปุ๊บมันออกยากถ้าเราไม่เคยเอาออกเราก็คิดว่าอ้าว ออกไม่ได้แล้วนี่ว่าเนี่ยนะครับทีนี้ <coughs> อันนี้สมมติว่าด้านบนของมันนะครับเนี่ยครับ เราจะต้องตอกด้านบนนี่นะครับ ตอกด้านบนตอกด้านบนเนี่ยครับให้มันให้ไอ้ตัวนี้อยู่แบบนี้เลยนะครับนะครับเนี่ยครับ ตอกตรงมุมนี้นะครับตอกตรงมุมนี้ทีตอกตรงมุมนี้ทีนะครับแป๊บเดียวมันก็หลุดได้เลยนะครับทีนี้ การตอกนะครับ <coughs> จะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเราต้องดูข้างในนี่นะครับว่า วงตลับลูกปืนอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยครับเราต้องเอาที่ตัวนี้แหย่เข้าไปก่อนนะครับนะครับแหย่ไปตามเหลี่ยมของมันนะครับตามช่องมันเนี่ยสำคัญอย่าให้ไขควงไปโดนยางกันน้ำซิลกันน้ำตัวนี้ขาดนะครับนะครับ มันจะอยู่ตามตำแหน่งของมันพอดีนะครับเห็นครับเนี่ยครับเนี่ยครับเราแหย่ไปประมาณนี้ครับเราก็ตอกลงไปเลยนะครับตอกด้านนี้ทีตอกด้านนี้ทีนะครับมันก็จะหลุดไปเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราอาจจะตอก ลงไปนะครับตีลงไปด้านเดียวปุ๊บเนี่ยครับไอ้ลูกปืนตัวนี้มันจะเอียงครับเนี่ยครับ ลูกปืนตัวนี้มันจะเอียงพอมันเอียงแล้วปุ๊บมันเกิดการแน่นขึ้นมา เยอะกว่าเดิมอีกมันก็เลยออกยากนะครับ <coughs> และสำคัญ อย่าเอาไขควงตัวนี้ครับ เข้าไปตีตรงขอบตัวนี้มันจะเป็นลูกปืนนะครับนะครับนะครับ ไอ้ตัวนี้ที่ปิดไว้นะครับมันปิดตลับลูกปืนไว้เม็ดลูกปืนอยู่ด้านในนะครับลูกปืนเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไขควงตัวนี้ครับจับตรงนี้ครับด้านบนนะครับจับตรงนี้ทีต่อยตรงนี้ทีโป๊ก โป๊ก ไม่กี่โป๊กมันก็หลุดแล้วนะครับเนี่ยครับแต่ถ้าเราไม่เคยเอาออกเราไปต่อยด้านเดียวครับหลายโป๊กหลายครั้งไปมันออกไม่ได้เราก็เกิดความท้อว่ามันออกไม่ได้นะครับทีนี้ ผมจะพาไปเอาออกเลยนะครับ เข้าใจแล้วนะครับว่าต้องจับตรงนี้นะครับอย่าไปโดนตรงนี้นะครับอย่าไปโดนตลับลูกปืนไอเม็ดลูกปืนด้านในนะครับต้องเอาตามขอบนี่นะครับขอบตรงนี้ขอบตรงนี้นะครับด้านบน ทีนี้เห็นไหมครับวงลูกปืนจะอยู่ด้านใน <coughs> เราจะเอาจับด้านในนี่นะครับเห็นไหมครับนี่ครับตอกด้านนี้ทีแล้วก็ตอกด้านนี้ที ไม่กี่ทีมันก็ออกเลยนะครับลองดูนะครับ เดี๋ยวต้องขอโทษด้วยนะครับเอาตีนจับก่อนว่ามันจะไหล <laughs> มันไหลลื่น นะครับ จับตัวขอบมันแล้วได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับมันหลุดไปแล้วนะครับ นี่เนี่ยครับ เราจะไขควงนะครับจับตรงนี้ครับนะครับ จับตรงขอบนี่เลยครับสองข้างนะครับต่อยสองข้างนะครับ ตรงนี้ทีตรงนี้ทีมันก็จะหลุดไปเลยนะครับสำคัญอย่าไปโดนตัวนี้นะครับด้านในนี้จะเป็น เม็ดลูกปืนนะครับด้านบนนะครับเห็นไหมครับ จับตรงนี้โป๊กจับตรงนี้โป๊ก มันหลุดซ้ายหลุดขวาหลุดซ้ายหลุดขวาเดี๋ยวมันก็หลุดลงไปได้แต่ถ้าเราต่อยข้างเดียวนะครับโป๊กโป๊กโป๊กมันเอียงแบบนี้เลยพอมันเอียงแบบนี้มันงัดกันเลยนะครับมันออกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้อง ต่อยทางนี้ทีโป๊กไปทางนี้ต่อยทางนั้นโป๊กลงไปมันลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเสร็จแล้วมันก็จะหลุดลงไปเลยนะครับนี่ครับ เนี่ยครับ มันก็จะออกประมาณนี้นะครับ สำคัญข้างในเนี่ยครับมันจะเป็นยางเป็นซีลกันน้ำไม่ให้น้ำรั่วนะครับเนี่ยครับ เราอย่าเอาไอ้ไขควงไปโดนมันไม่ได้นะครับเนี่ยครับทีนี้เอาออกให้ดูอีกทีนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับเวลาเอาใส่แล้วก็ ตอกตามขอบนี่แหละครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาใส่ไอ เปลี่ยนแกน ลูกปืนใหม่นะครับอย่าไปเอาจะไปเอาตลับลูกปืนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับเอาไปใส่ตรงนี้ก่อนไม่ได้อย่างที่ผมเคยลงคลิปแนะนำไปนะครับ ปกติแล้ว คลิปนี้ครับผมได้ลงไปแล้วนะครับ เพียงแต่คุณประยุทธ์ถามว่า ลูกปืนมันติดเสื้อออกมาเราจะออกยังไงนะครับเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปให้ดูเท่านั้นเองครับทีนี้ สมมติว่ามันอยู่คาแบบนี้นะครับ ให้จับแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ดูอีกทีนะครับ เฉียงแบบนี้ครับ ถ้าเฉียงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไอตัวเป็นแบนของไขควงนะครับ มันจะไปจับอยู่ตรงนี้พอดีครับเนี่ยครับเนี่ยครับ จับอยู่ตรงขอบเนี้ยครับ สองข้างเนี่ยครับ ข้างนี้ทีข้างนี้ทีเดี๋ยวมันก็หลุดนะครับ แต่สำคัญอย่าเอาโดนตัวนี้ก็แล้วกันนะครับเอาไม้นะครับ ถ้ามันไหลแล้วก็เอาเท้าจับหน่อย เนี่ยครับ แค่นี้เองครับ สำหรับคุณประยุทธ์นะครับลองไปลองทำดูนะครับ สำคัญอย่าให้โดนตัวนี้นะครับ ด้านในนะครับ ถ้าด้านในฉีกขาดปุ๊บเนี่ยครับ มันจะทำให้น้ำรั่วลงแก๊สซักได้นะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อย ถ้าเราจะไปเปลี่ยนตลับลูกปืนก็ทำแบบนี้ ถ้ามันติดเสื้อแบบนี้ออกมานะครับ ก็ทำแบบผมนะครับง่ายดีนะครับ เอาละครับขอบคุณมากมายนะครับสำหรับคุณประยุทธ์นะครับที่ถามเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ